สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดใหม่นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวัน พุธที่ผ่านมานะ ซึ่งไอ้เจ้าชุดตัวนี้มันเป็นชุดที่ ผมตอนแรกตั้งใจว่า ไม่ได้คิดจะซื้อนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเห็นเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยลงรูปโอ้โหเยอะกันมากเลย ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออ ลองซื้อมาดีกว่า แล้วปรากฏว่าพอซื้อมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดู น่าสนใจดีนะ ชุดตัวเนี้ยมันก็ย้อมสีได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันสามารถเอาชิ้นส่วนอื่นๆนะครับของ ของตัวชุดเนี่ยเอาไป mix กับตัว แฟชั่นชิ้นอื่นๆได้ครับ คือมันคือมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องใส่ใส่เซตเนี้ย ทั้งเซตเนี่ยแล้วมันถึงจะสวย มันมีความ แตกต่างในเอ่อเขาเรียกว่าอะไร มันมันมันมีความหลากหลายในการเลือกเลือกใส่เสื้อผ้าครับ เราอาจจะ mix and match กับเสื้อผ้าบางชิ้นที่เรามองว่า เอ้ย เราชอบรองเท้าชิ้นอื่นว่ะ เราชอบ หมวกชิ้นนี้ว่ะ เราชอบ ตัวเอ่อเสื้อชิ้นนี้ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยคิดว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะช่วงต้นคลิปเนี่ยผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าไอ้เจ้าตัวชุดตัวเนี้ยที่ผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยนะ มันย้อมจุดไหนอะไรยังไงได้บ้าง แล้วเดี๋ยวปลายคลิปเนี่ยผมก็จะมาให้ดูว่ามัน mix and match ตัวอย่างเนี่ยเป็นยังไง ก็มาเริ่มจุดแรกก่อนเรื่องของตัวชุดนะครับ ก็ จะมีจุดแรกเนี่ยก็จะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อตรงกลางนะครับ ก็ อันนี้ก็ย้อมตามใจเพื่อนๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะย้อมเป็นสีขาวก่อนนะครับ เพราะว่าสีขาวเป็นสีพื้นฐานนะ เป็นสีที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าเราจะ ไปต่อกับเจ้าชุดนี้ยังไงนะครับ ผมจะเลยผมเลยจะใช้เป็นสีขาวของสีตัวไฮเดลนะครับ ส่วนชิ้นต่อมานะครับ ตรงนี้ผมมองว่ามันมีส่วนของความเป็นเหล็กเป็นของตกแต่งก็เลยจะใช้เป็น สีขาวของบาเลนเซียนั่นเองครับ ต่อมาจุดที่สองนะครับ ก็จะเป็นเสื้อที่อยู่ข้างในนะครับ ก็ใช้เป็น ตัวของสีขาวไฮเดลนะครับ ต่อมาชิ้นที่สามนะครับ ก็จะเป็น ตัวเสื้อชั้นนอกนะครับ เป็นชุดนอกก็จะเป็นกางเกงกับถุงมือนะครับ ก็ใช้เป็นไฮเดลเหมือนเดิมนะครับ สีขาวไฮเดล ส่วนชิ้นที่สี่ก็เป็นเหล็กเมื่อกี้นี้นะ โทษทีไวเกิน พอดีผมมาพากเอาที่หลัง นะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัว ถุงเท้าถุงน่องตรงนี้ครับ ผมพยายามจะปรับให้มันเป็นสีเดียวกับสีของผมนะ ซึ่งผมเองก็ มี มีสีมีโทนอะไรในดวงใจแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆมีสีผิวแบบไหนเนี่ย ก็สามารถใช้ถาดสีนะครับ เป็นการเป็นการระบุได้ เป็นการระบุ เป็นการแบบว่าทดลองการใช้งานดูว่า เอ้ย สี ตรงเนี้ย ถุงน่องตรงเนี้ยมันเหมาะกับสีผิวเราหรือเปล่า ก็ลองเลือกดูนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย จะเป็นสีแบบสีขาวออกไปแกมน้ำตาลนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ในสีของถุงถุงน่องของผมนะ ต่อมาชิ้นที่หกนะครับ ก็จะใช้เอ่อเป็นตัว เอ่อตัวเสื้อข้างบนนะครับ เป็นเขาเรียกเสื้อคลุมเหรอ เสื้อคลุมตัวนี้ถอดไม่ได้นะ ก็ใช้เป็นสีขาวตัวไฮเดลนั่นเองครับ อ่า โอเค ต่อมาชิ้นส่วนที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นส่วนของบาเลนเซียนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ บาเลนเซียสีขาวนะครับ ตรงนี้ชิ้นที่แปดเนี่ยผมไม่ค่อยอยากย้อมเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นชิ้นที่ผมมองว่ามันสวยงามที่สุดละ แล้วมันย้อมสีของตัวอื่นๆ แล้วมันออกมาไม่ค่อยสวย เพราะฉะนั้นสีพื้นฐานของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าสวยสุดละ ส่วนชิ้นที่เก้าตรงนั้นก็เป็นเสื้อคลุมข้างนอกนะ เมื่อกี้อาจจะไวไปหน่อย อันนี้ก็จะเป็นสีขาวเนาะ ส่วนชิ้นที่สิบที่กำลังดูอยู่ตรงนี้ก็ใช้เป็นสีบาเลนเซียนะครับ เป็นสีของเหล็กนะฮะ เพราะว่ามันของตกแต่ง แล้วก็ชิ้นสิบเอ็ดเนี่ยเป็นผ้าคลุมที่อยู่ด้านในนะครับ ก็จะใช้เป็นสีของไฮเดลสีขาวเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเป็นถุงมือนะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมดสามส่วนนะฮะ ซึ่งทั้งสามส่วนเนี้ยไอตัวส่วนที่ศูนย์เนี่ยมันดูไม่ค่อยเห็นหรอกใส่สีอะไรไปก็ได้ สีดำสีขาวนะฮะ ส่วนจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองตรงนี้ครับ ผมมันเป็นเหล็กนะ ผมก็จะใช้เป็นบาเลนเซียนะครับ โดยจะอ้างอิงโดยการเป็นสีขาวนะครับ เพราะว่าเรามาทางเซตสีขาวแล้วเนาะ ต่อมาก็จะเป็นรองเท้านะครับ ตัวรองเท้าตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะฮะ ชุดชิ้นส่วนที่ศูนย์เนี่ยเป็นเหล็กก็ใช้เป็นบาเลนเซียนะครับ ส่วนหนึ่งกับสองเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนของเอ่อตัวหนังธรรมดานะครับ ก็อาจจะใช้เป็นสีของเอ่อตัวเวเลียเองก็ได้นะครับ เวเลียเนี่ยเป็นรูปม้านะครับ จะเป็นหนัง แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมชอบใช้เป็นสีของไฮเดลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นหมวกมีสามส่วนนะครับ ส่วนที่ศูนย์นี่ก็จะเป็นหมวกไบเล่นะครับ ก็จะเป็นสีขาวไฮเดลนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นขนนกนะครับ ก็แล้วแต่ใจเลย ส่วนตัวผมก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิมเนาะ ส่วนชิ้นที่สองนะครับ เป็นชิ้นที่น่าเสียดายที่สุดนะฮะ เพราะว่าเจ้าชิ้นเนี้ยมันย้อมทีมันไปทั้ง ทั้งเครื่องประดับเลยอะ ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากให้มันแยกเป็นช่องที่สามให้ได้นะ แบบว่า แต่มันทำไม่ได้ มันน่าเสียดายมาก อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ สีออกจะเป็นโทนเทาๆหน่อยเนาะ เทาเข้มๆ เทาหม่นๆเนาะ ก็ ผมมองว่ามันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ ลองเปลี่ยนจากสีเทาตรงนี้ให้เป็น ให้เป็นลองเป็นสีขาวให้ได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ว่า เออ เผื่อเพื่อนๆชอบสีเทาแบบนี้นะครับ ก็สามารถกอย้อนกลับไปดูได้นะครับ ว่าผมตกแต่งอะไรยังไงบ้างนะฮะ ก็ต่อมาเดี๋ยวผมจะลองทำเป็นสีขาวดูเนาะ เผื่อว่ามันอาจจะสวยขึ้นนะครับ ส่วนสีขาวนี่ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็เหมือนเดิมเลยครับ อะไรที่ใช้ไฮเดลก็ใช้ไฮเดลต่อไป อะไรที่ใช้บาเลเซียก็ใช้บาเลเซียต่อไป แต่ว่าทีเนี้ยผมก็แค่ปรับจากไฮเดลครับเนี่ยที่มันอยู่ครึ่งหลอดให้มันเป็นหลอดสูงสุดอย่างเงี้ย ปรับไปเรื่อย ปรับจากสีเทาเป็นสีขาวเนี่ยครับ แล้วก็ดึงดึงสีขึ้นออกมานะ ซึ่งก็ไม่ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูไป แต่ว่าอันนี้ผมก็ พูดให้ฟังแล้วกันในระหว่างนี้ก็คือผมเนี่ย อ่า ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า พูดไปแล้วก็อัดคลิปไปนะ ผมอัดคลิปมาแล้วแล้วก็มาพูดที่หลังเนื่องจากว่าไอ้ตัวทาง NVIDIA ครับที่มันเป็นตัวอัดคลิปวิดีโอของผมประจำอะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ไปศึกษาเลยว่า มันจะอัดคลิปแล้วมันจะมีแล้วทำยังไงให้มันมีเสียงพูด ซึ่งตอนนี้ผมมีปัญหากับตรงนี้อยู่ ผมก็เลย ผมก็เลยเอ่อลอง ลอง ลองหยิบมาเป็นแนวทางการพากย์ดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นซ็อก เออ อันนี้ก็ต่อมาก็จะเป็น ตัวเสื้อนอก โอเค ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะ ซึ่งผมก็จะพยายามทำให้มันเป็นสีขาวมากที่สุดนะครับ ส่วนที่สิบนี้ถ้าเกิดเพื่อนงงนะครับ ก็เพื่อนๆงงก็ไม่ต้องงงนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนที่สิบครับ มันจะเป็นเครื่องประดับที่มันติดอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้กอให้ดูเนาะ แต่ว่ามันเป็นพวกลาย เห็น เห็น เห็นลายตรงปลายๆไหมครับ เนี่ยไอ้ลายปลายๆเนี่ยมันจะเป็นของชิ้นส่วนที่สิบนะครับ ลายตรงปลายผ้าคลุมครับ ถุงมือก็เหมือนเดิมอ่ะ ไม่มีอะไรเพราะมันขาวอยู่แล้ว มันมองไม่เห็น ส่วนหมวกใบเล่ก็ทำให้มันสีขาวขึ้น แค่นั้นแหละครับ อันนั้นก็ไม่มีอะไรละ อ่ะ อันนี้ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าไอ้เจ้าตัวชุดตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีขาวแล้วเนาะ อ่า มัน มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากสีเทาเท่าไหร่หรอก แต่อย่างน้อยนะ อันนี้มันก็ดูขาวขึ้นแหละ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าอยากให้มันขาวกว่านี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนจากสีของ ไฮเดลนะครับ ให้เป็นสีของเอ่อตัว โอ บี ได้นะครับ มันจะขาวจั๊วะเลยขาวโอโม่ นึกว่าตกถังสีมาบอกเลยสีขาวอะ่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆแล้วกันฮะ แต่ต่อมาผมจะลองย้อมเป็นสีอื่นๆดูบ้างนะ ว่า จะเป็นสีแบบไหนก็อาจจะใช้เป็นสีดำดีหรือเปล่า ผมย้อมเป็นสีอะไรมาเนี่ย โอเค อันนี้ไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่ เป็นสีชมพูเหรอมั้ง โอเค อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการอัพสีชมพูนะครับ ซึ่งสีชมพูเนี่ยผมก็จะใช้ ไม่ได้ใช้ถาดสีนะครับ ใช้สีสามสีแรกของของแต่ละถาดนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ ก็จะ เป็นผมมองว่าสีชมพูเนี่ยกับชุดเนี้ยมันเป็นสีที่เข้ากันได้เพราะว่าไอ้ชุดเนี้ยผมดูๆแล้วอ่ะมันเหมือนชุดอะไรนะชุดกลางครับ ชุดกลางของของชาวตะวันตกอะครับ มัน อ่าสมัยนั้นนะครับ พวกชุดพวกเนี้ยมันจะมีสีสันน่ะค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะ แต่ผมก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์หรอกก็เดาๆเอา เพราะว่าอ่านจากเว็บตูนมาเยอะ มันเกี่ยวไหมนะ <laughs> แต่ว่าไอ้ผมผมว่าชุด แบบสีๆเงี้ยมันก็ดูไม่แย่นะสีชมพูบางคนอาจจะชอบเป็นแบบสีเขียวอะไรเงี้ย ก็ผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อันนี้ผมก็จะลองทำเป็นสีชมพูให้ดู ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบสีอื่นเนี่ยจากสีชมพูเปลี่ยนเป็นสีเขียว เพื่อนๆก็แค่เอาสีชมพูเนี่ยศูนย์ สาม หกที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวที่เพื่อนๆชอบก็ได้นั่นเองครับ ซึ่งมันก็ไม่ยากแหละ ก็จะลองทำเป็น สีชมพู ซึ่งผมมองว่ามองในตรงเนี้ยมันดูสวยนะ แต่ว่าพอออกไปดูข้างนอกแล้วมันดูแบบแม่งๆไงไม่รู้เลยอะ มันยังไม่จ้าบพอ เออ อันนี้จะเป็นแนวแบบเวสีชมพูดำนะครับ เพราะว่ามันจะ เพราะว่าถ้าเป็นสีชมพูล้วนเนี่ยผมว่ามันจะแหววไป ใช้เป็นสีชมพูดำเนี่ยแหละ เท่เหมือนกัน ถุงมือนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่เปลี่ยนจาก อ่า เปลี่ยนจากสี เอ่อ สีขาวเป็นสีทองเหลืองนะครับ เป็นสีเหลืองอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ ถุงมือก็เป็นสีดำต่อ ต่อมารองเท้านะครับ อันนี้อาจจะตกแต่งยากหน่อยก็ โอเค เหล็กก็เป็นสีบาเลนเซียเหมือนเดิมทองเหลือง สีชมพูนี่ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะครับ ส่วนเลขสองตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้า ก็จะจริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็นรองเท้าสีชมพูมากกว่านะตอนผมเลือก อ่า รองเท้าสีชมพู และข้างบนเนี่ยก็อาจจะใช้เป็น อ่า สีบาเลนเซีย สีทองเหลืองนะครับ มันจะได้ดูเป็นแฟนตาซีขึ้นมานิดนึงเนาะ ในจุดต่อมาเนี่ยผมก็เป็นหมวกละกัน เออ พอดูเป็นหมวกเนี่ย ศูนย์ตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวสีชมพูนะครับ แล้วก็ตัวจุดที่หนึ่งตรงเนี้ย อ่ะ ก็จะเป็นสี สีแดงก็ได้ สีแดงก็ดูสวยนะ แต่ว่าอย่าเลยสีดำดีกว่า มันไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้ว จุดสุดท้ายนะครับ สีที่สองก็จะเป็นสีชมพู อ่ะ กุ๊บกิ๊บ น่ารัก เข้ากันไหม ดูไม่เข้าเลย ใช้สีทองเหลืองก็ได้ โอเค นี้เราก็จะได้เป็นสีชมพูแล้วนะครับ โอเค สีชมพู ซึ่งไม่ประทับใจเท่าไหร่ สีชมพู ไม่ประทับใจ ยังเฉยๆนะ ผมว่าสีชมพูนี่ยังเป็นสีที่ยังเฉยๆอยู่ บอกไม่ถูกเหมือนกันแฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราเราลองมาย้อมดูเป็นสีดำดูนะครับ ว่าถ้าเป็นสีดำแล้วเนี่ยมัน มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งตัวสีดำเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งสีพื้นฐานที่เพื่อนๆไม่ควรมองข้ามนะครับ เวลาเพื่อนๆซื้อชุดแฟร์ใหม่มาเนี่ย แนะนำว่าให้ย้อมเป็นสีขาวกับสีดำก่อนนะครับ เพื่อว่าจะได้รู้ว่าเราจะต้องดำเนินการย้อมสีอื่นๆเนี่ยไปในทิศทางไหนนะครับ มันจะได้ออกมายอดเยี่ยมแล้วก็ตรงใจเพื่อนๆมากที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะทดแทนอย่างอื่นเนี่ยเป็นสีจากสีชมพูเนี่ยให้เป็นสีดำให้หมดนะครับ ซึ่ง เอ่อ สีดำที่ผมชอบเนี่ยผมจะเปลี่ยนให้เป็นสีทองแบบทอง ทองเข้มอย่างเงี้ย ทองส้มอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็อาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมก็อยากจะลองดูว่าถ้าเป็นสีประจำผมเนี่ยก็คือดำทองแล้วก็แดงนะ เป็นสีประจำผมเนี่ย ซึ่งผมลองดูแล้วมันดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่ว่าพูดยากอะทุกคน อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองใช่ไหม รองเท้าก็จะเปลี่ยนเป็นรองเท้าสีดำ ซึ่งอาจจะเป็นรองเท้าหนังนั่นแหละ หนังสีดำ อ่า เป็นหนัง ส่วนหมวกนี่ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นหมวกสีดำเนาะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็ส่วนที่สองนี่ก็จะเป็นเหล็กสีทองนะครับ ซึ่งผลปรากฏออกมาว่ามันไม่ค่อยโดนใจอย่าง อย่างที่คิดเท่าไหร่อ่ะ มันยังเฉยๆอยู่อ่ะ ในส่วนของ ส่วนของการย้อมสีดำทองนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยผมว่าสีทองคงจะไม่เหมาะแต่สีดำนี่คงจะได้อยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลอง mix เสื้อผ้าดูนะครับ ว่าเราจะตกแต่งเสื้อผ้าแบบ mix and match ยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งรองเท้าเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นรองเท้านักเรียนนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเข้ากับชุดนี้ดีนะครับ ถุงมือก็จะเป็น เอ่อ เป็นนาฬิกาแล้วกัน เป็นนาฬิกาจากชุดภาคเรียนพิเศษแล้วกัน เพราะว่ามัน มันทำให้เราเห็นแขนมากขึ้นนะครับ ส่วนหมวกตรงนี้ก็จะใช้เป็นหมวกอันเดิมนะครับ ก็จะเป็นหมวกของเขาแกะป่านะครับ เพราะว่าเป็นหมวก original ของผมเลย ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ตรงนี้ผมก็จะ เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวให้หมดเลย เพราะว่าผมคิดว่าสีขาวอันนี้ อ่า อันนี้ผมใช้เป็นสีขาวของตัว โอเบียนะครับ เพราะงั้นแล้วเพื่อนๆก็สามารถดูเป็นตัวอย่างได้นะว่าสีขาวที่ ที่ผมหยิบมาเนี่ยมัน มันออกมาเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งในตอนย้อมเนี่ยมันจะดูแบบแสบตาใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่แสบตาแล้วก็ได้นะครับ ก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค อ่า อันนี้ก็จะได้เป็นสีขาวนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างโดนนะครับสำหรับเซตนี้นะฮะ คือถึงแม้ว่าผ้าคลุมจะสั้นไปหน่อย แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังอยู่ในความสิ่งที่เรียกว่าดูดีอยู่ครับ ก็ยังเอามาถ่ายรูปเล่นได้ เอามาเดินเล่นได้นะครับสำหรับชุดแฟชั่นถ้าจะซื้อแค่เสื้อนะ ก็สามารถซื้อได้นะครับสำหรับตัวเรนเจอร์เนี่ย แต่ว่าสำหรับอาชีพอื่นเนี่ยไม่แน่ใจนะ อ่า ถุงเท้านี่ยังไงก็แก้ไม่ตกจริง แต่ต้องไป ต้องไปลองหาสีที่เหมาะกับตัวเองแล้วล่ะ อ่า ต่อมานี่ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะนำเสนอนะฮะ ก็คือชุดเป็นหมวกไบเล่นะ หมวก หมวกไบเล่เหมือนเดิม แล้วก็เป็น เอ่อ เป็นเสื้อฮาโลวีนนะครับ เพราะว่าผมไปแอบใส่มาแล้วมันดูสวยดีอะครับ เดี๋ยวก่อน หมวกไบเล่อยู่ไหนวะ โอเค หมวกไบเล่ตรงนี้ แล้วก็ เอ่อ เป็นชุด อ่า ชุดฮาโลวีน อันนี้เป็นชุด อะไร ดินแดนมหัศจรรย์ป่ะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ อ่า มันก็จะดูแบบ ดู ดูเป็นแนวแบบ ยุคแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อย ดูแนวแบบมังวา มังวาอะไรเงี้ย เออ ดูจ้าบดีนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นย้อมแบบคร่าวๆนะ ไม่ได้จริงจังอะไรนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งให้เพื่อนเพื่อนดูแล้วกันว่าถ้าเกิด เออ เพื่อนๆมีหมวกตรงเนี้ยแล้วซื้อชุดดินแดนไอ้มหัศจรรย์อะไรเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาประมาณไหนก็เป็นประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งผมก็ค่อนข้างถูกใจสำหรับเซตนี้นะ ก็เดี๋ยวจะเอามาถ่ายรูป เล่นๆด้วยแล้วกันนะ ประมาณนั้น อืม สำหรับ อ่า คลิปในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรใน ในการ เอามาแนะนำเพื่อนๆแล้วก็ชุดแฟร์นะครับ ก็เป็นเรื่องของบุคคลนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ซื้อ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ชุดแฟร์เนี่ยมันไม่บังคับให้เราต้องซื้อนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือถ้ามันมีเนี่ยมันทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าเล่นเกมแล้วแบบ มีความสุขมากก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจชุดนี้นะครับ ก็มีขายอยู่ในร้านค้าเพร์ลนะครับ ราคาประมาณแค่ เอ่อ ห้าร้อย เพร์ลเท่านั้นเอง ซึ่งมันไม่จำกัดเวลานะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนเกมเพื่อ support เกมให้เกม Black Desert Online เนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะครับสำหรับผมในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย